Maymeaw is a cool mom. She takes care of herself. And she's a role model to her kids.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Pol La Mueng Cool Cool รายการเท่ๆสำหรับคนความคิดเฟี้ยวๆกับผมออูคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์คุณแม่สุดแซ่บว่าทำไมเขาถึงมีความสุขตลอดเวลา แล้วก็เป็นไอดอลของลูกๆนะครับ เราไปฟังเคล็ดลับกันเลย เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม คุณ Maymeaw สุดสวยครับ เจอกันอีกแล้วครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็แบบงานเยอะแต่ว่าเราก็ต้องดูมีเวลาที่แบบดูแลตัวเองเหมือนกันเหมือนเดิมค่ะเมย์ก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิม
ยิ่งเจอคุณเมย์ยิ่งหน้าเด็กเด็กทำไมถึงสนใจดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ครับผม
ที่แบบว่าเริ่มอยากดูแลตัวเองก็คือไม่อยากแก่อะค่ะ <chuckles> แล้วก็อยากที่จะแบบสวยสมวัยแล้วก็ให้แบบว่ามีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับครอบครัวไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยบอกเคล็ดลับสวยแซ่บมั่นใจสไตล์ Maymeaw ให้ฟังหน่อยครับ
เคล็ดลับก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายช่วยให้เราอะหุ่น firm ขึ้น แล้วก็ดูมีออราจากภายใน ดูมีพลังจากภายใน พอเรารูปร่างดีแล้วเรารู้สึกเรามั่นใจขึ้นน่ะค่ะมันจะทำให้เรากล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้น กล้าที่จะแบบว่าใส่แบบนั้นใส่แบบนี้เออแล้วก็ไม่ได้แคร์สายตาใคร เพราะเรามั่นใจในตัวเองว่าเราแบบสวยในฉบับของเรานี่ประมาณนี้
Maymeaw is a cool mom. She takes care of herself. And she's a role model to her kids.
คุณเมย์นี่ทำหน้าที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปกพร่องเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของแม่ภรรยาทำคอนเทนต์กิจการต่างๆ มีการแบ่งเวลาอย่างไรครับ ที่ให้สามารถออกกำลังกายได้ ดูแลตัวเองได้ทำคอนเทนต์ต่างๆ ได้ครับผม
คือเมย์เนี่ยจะไม่ได้ทำงานประจำนะคะก็จะเป็นงานที่ทำอยู่ที่บ้านเวลาตอนเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นไหมเห็นชุดเนี่ยเมย์จะใส่ชุดออกกำลังกายเลยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเมย์จะออกกำลังกายนะคะแล้วก็เมย์ก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดออกกำลังกายเลยถึงแม้จะออกกำลังกายช่วงเย็นเมย์ก็ใส่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยจ้ะแล้วไปเดินตลาดหรือว่าไปส่งลูกก็ใส่ชุดนี้เลยเพื่อที่อะไรมันเป็นการเหมือนบังคับตัวเองไปในตัวว่าเราจะต้องไปออกกำลังกายนะตอนเช้าเมย์ไปส่งลูกเสร็จใช่ไหมคะแล้วเมย์ก็กลับมาทำกับข้าวดูแลครอบครัวที่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็จัดสรรเวลาทำงานส่วนที่เราค้างอยู่ส่งลูกค้าให้เสร็จเป็นจ็อบๆไปเมย์จะบริหารว่าเออเมย์จะต้องเสร็จงานนี้งานนี้ช่วงในช่วงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็ต้องทำให้มันเสร็จก่อนเสร็จแล้วแล้วเมย์ก็จะทำกับข้าวกินเองในช่วงเวลาเที่ยงแล้วคอนเทนต์ที่เมย์ถ่ายอะเมย์ก็ไปถ่ายช่วงออกกำลังกายคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบจัดสรรเวลาเพื่อถ่ายคอนเทนต์โดยเฉพาะก็ในกิจวัตรประจำวันเมย์สามารถถ่ายคอนเทนต์ได้หมดเลย
คุณเมย์ช่วยบอกหน่อยครับ วิธีที่จะทำให้เราสดชื่น สดใสซาบซ่าทั้งวัน
ดื่มน้ำนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเมย์จะดื่มน้ำทันทีเลย คือเมย์มีน้ำที่บ้านจะดื่มน้ำเป็นขวดขวด 1.5 ลิตรอะค่ะ ตื่นเช้ามาเมย์กินครึ่งขวดเลย แล้วก็ในระหว่างวันก็อีก 2 ขวดใหญ่ค่ะ ก็จิบๆไปเรื่อยๆ แล้วส่วนอาหารเนี่ยเมย์จะทาน 2 มื้อ มื้อแรกก็จะเป็น 12.00 มื้อที่ 2 ก็จะเป็น 17.00 อาจจะไม่เป๊ะเวลาแต่ว่าประมาณกินแค่ 2 มื้อเท่านั้นค่ะทำ IF อะค่ะทำแบบนี้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ออกกำลังกายแล้วแต่ช่วงค่ะ แล้วแต่ช่วงไหนว่าง ถ้าว่างก็จะประมาณบ่ายสองบ่ายสองถึงประมาณ 5 โมงเย็นออก 3 ชั่วโมง <laughs> หรือว่าถ้าไม่ว่างจริงๆอ่ะถ้ามีงานเยอะจริงๆเมย์ก็จะไปออกช่วงเย็นช่วงทุ่มหนึ่งถึง 3-4 ทุ่มประมาณ จริงเปล่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ฟิลเตอร์เลยเนี่ยโบจะบอกว่าอาจารย์ใส่มันใส่ฟิลเตอร์ตรงไหนนี่ <laughs> จะบอกว่า
คุณเมย์ทำคอนเทนต์ต่างๆมากมายที่ผมเห็นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นเรื่องของการออกกำลังกายดูแลตัวเองทำไมถึงชอบออกกำลังกายได้ขนาดนี้ครับผม
เฮ้ยทุกคนค่ะการออกกำลังกายเนี้ยมันเป็นแบบขั้นพื้นฐาน basic ในการดูแลตัวเองเลยนะใครที่บอกว่าคุณจะต้องมีเงินก่อนถึงจะทำให้คุณสวยได้ไม่จริงเลยนะออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปฟิตเนสเราก็ออกอยู่บ้านได้ถูกปะ exercise อยู่บ้านเล่น weight อยู่บ้าน bodyweight อยู่บ้านได้นี่เป็นขั้นพื้นฐานเลยทุกคนจะสามารถทำให้เราอ่ะสวยแล้วก็รูปร่างดีได้แล้วเราก็สุขภาพดีพอเราทุกอย่างดีแล้ว energy ภายในเราออกมาเราก็สามารถที่จะไปหาเงินได้เข้าใจปะหาเงินได้แล้วแบบมีแรงมีพลังในการแบบหาเงินใช้ชีวิตแล้วข้างในของเราอะสุขภาพดีใจมันเลยทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วยแล้วคนรอบข้างเราก็รู้สึกดีกับเราไปด้วยค่ะเมย์กินตัวนี้ค่ะเดี๋ยวนะเมย์ขออนุญาตโชว์เป็นสินค้าของแบรนด์โรสโกนะคะก็เป็นสาคนะคอลลาเจนนะคะตัวนี้เมย์ก็กินมาประมาณ4 ปีได้แล้วค่ะกินต่อเนื่องมาตรวจสุขภาพก็ค่าตับค่าไตก็ปกติดีเลิศมากตัวนี้ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็ค่ะเพิ่งมาใหม่น้องใหม่นะคะเป็นกูต้านะคะกินคู่กันอย่างเงี้ยก่อนนอนวันละเม็ดก่อนนอนเมย์กินอย่างเงี้ยมาตลอดอันนี้คือเขาดูแลเรื่องสุขภาพผิวแล้วก็ภายในของผู้หญิงได้ดีมากเลยมันช่วยได้เรื่องแล้วเรื่องหน้าเด็กด้วยค่ะเรื่องแบบผิวสุขภาพผิวหน้า
คุณเมย์ต้องเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเนาะหน้าที่การงานก็เยอะแยะทำคอนเทนต์รีวิวดูแลลูกๆดูแลสามีดูแลงานในบ้านต่างๆอยากจะทราบว่าคุณเมย์มีวิธีการรับมือความเครียดได้อย่างไรและที่สำคัญทำให้ตัวเองมีความสุขตลอดเวลา
ความเครียดเหรอคะ ก็พยายามแบบ มันมีอยู่แล้วแหละความเครียดที่มันแบบเข้ามาหรือว่ามีอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกไม่โอเคอะไรนอยๆอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราจำกัดความเครียดให้มันไม่ยาวเกินไปให้เราไม่จมกับมัน เมย์ก็จะมีการระบายแบบอาจจะพูดคุยกับลูกพูดคุยกับสามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้รับฟังแล้วเขาก็มีคำพูดที่แบบว่าช่วยทำให้เราดีขึ้นได้ หรือก็อีกอย่างหนึ่งคือเมย์ก็จะไปหาเดินช้อปปิ้งหรือออกกำลังกายให้มันรู้สึกโล่งสมองโล่งไม่ต้องเครียดกับมัน เดี๋ยวสักพักมันก็หายไป คือเมย์ไม่มีอะไรตายตัวนะ อาจารย์ที่แบบว่าตรงฉันจะต้องมีความสุขเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ เธอถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้ แค่บางครั้งเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครมากแล้วเราก็ดูแลความสุขของเราในมุมของเราในครอบครัวของเรา แล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้ตัวเองมีความสุข เราก็เก็บเกี่ยวมันมา แล้วก็ happy กับมันความทุกข์มันมีอยู่แล้ว มันก็เจออยู่แล้วในรอบสังคมสมัยเนี้ยข่าวนู่นนี่นั่นเมย์ก็เสพข่าวเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เอาเข้ามาในสมองอะไรมากมายใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าเราแบบเราจะต้องมีกำแพงของเราให้ได้อะค่ะในส่วนตัวของเมย์นะ แต่ว่าเมย์ไม่เอามาเก็บมาคิดนะ ไม่ได้เอามาแบบเฮ้ยแบบมาเมากับคนนั้นคนนี้ว่าเขาไม่เป็นอย่างนั้นไม่นะคะเมย์ก็ก็แค่นั้นก็จบ ก็อาจจะเอาในส่วนข้อคิดเล็กๆน้อยๆอะมาสอนลูกแค่นั้นค่ะมันก็เลย happy มันก็ใช้ชีวิตแบบปกติสุขของเราได้เลย
คนเราจะสวยจะแซ่บได้เกี่ยวกับอายุไหมครับ เพราะอะไรครับผม
ไม่เกี่ยวค่ะสำหรับเมย์นะไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าความเฟี้ยวน่ะมันสามารถยิงยาวได้จนถึง70เลยก็ได้มั้งสำหรับตัวเมย์อะเมย์กะว่าเมย์จะอยู่อย่างเงี้ยทำใช้ชีวิตดูแลตัวเองแบบนี้ให้จนถึงแบบจนไม่ไหวอะอาจจะสตาร์ฟอายุไว้ที่ตรงนี้เลยก็ได้ความเฟี้ยวด้วย <laughs> ดีไม่ดีนะอาจารย์อาจจะเจอเมย์อีกทีเอ้าทำไมมันไม่แก่เลยวะอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่อยากจะเมาส์แบบเวลาไปออกอีเวนต์เนี่ยเขาเรียกน้องตลอดเลยอะ <laughs> ใช่ไม่มีใครว่าเป็นแม่ลูกกันเวลาอย่างไปซื้อไปตลาดอย่างเงี้ยเราไม่ได้บอกใครว่าเป็นแม่ลูกใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราจ่ายตังค์ก็บอกเดี๋ยวมีจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยสมมติพูดคำนี้กับลูกไงแล้วแม่ค้าก็บอกฮะแม่เหรอเป็นแม่เหรอคะอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะโหคุณแม่คุณแม่ยังสาวอยู่เลยมีอันนึงนะเมย์จะเมาขอเมาก่อนไปส่งลูกที่โรงเรียนลูกค่ะแล้วลุงยามน่ะเขาจะชอบพูดคุยกับลูกสาวจะชอบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะชอบสวัสดีใช่ไหมพอเห็นเราบอกลูกก็เลยบอกว่าคุณแม่มาส่งยามแบบฮะฮะแม่เหรอเดี๋ยวนะแล้วทีนี้ก็แบบว่าไปถามลูกนอกรอบว่าคุณแม่มีลูกตั้งแต่เล็กใช่ไหม <laughs> อย่างนี้อาจารย์ <laughs> แบบว่าเอาแม่หน้าเด็กเกินไปนึกว่ามีลูกตั้งแต่อายุแบบเป็นวัยรุ่นอ่ะ18 19อะไรอย่างเงี้ย เด็กเป็นเด็กใจแตกไหมอะไรประมาณนี้อาจารย์
Maymeaw, where'd you get that bod? Maymeaw is cool. Maymeaw is sassy. Maymeaw, ooh, but she is
ทำไมลูกๆทั้งสองคนของคุณเมย์มองคุณเมย์เป็นไอดอลขนาดนี้ครับผม
อันนี้คือเมย์ก็ถามลูกตรงๆเลยนะว่าเวลาแบบเขาถามเขาชมหม่ามี้ว่าเป็นพี่สาวเหรอทำไมแม่สวยจังทำไมแม่เฟี้ยวจังแล้วทำไมแบบแม่แต่งตัวเซ็กซี่จังแล้วหนูรู้สึกยังไงลูกเอาความจริงชอบหนูโอเคหนูชอบที่หม่ามี้เป็นแบบนี้เน่เขาพูดอย่างนี้จริงๆอาจารย์ <laughs> แล้วก็ลูกชายด้วยนะอาจารย์ลูกชายเมย์มีลูกสองคนลูกชายเมย์ก็ถามด้วยเหมือนกันเพราะเขาเป็นผู้ชายเขาอาจจะมองไม่เหมือนกันกับผู้หญิงใช่ไหมเขาก็ตอบแบบนี้เหมือนกัน หม่ามี้สวยมากครับหม่ามี้ผมชอบแบบนี้แหละเลยอย่างนี้เลย
พวกเราสามารถติดตามความสวยความแซ่บความเฟี้ยวความมั่นใจของคุณ Maymeaw สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนครับผม
ของเมย์นะคะก็จะมี Facebook นะคะชื่อเพนนีพิมพ์พัฒนาเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มี TikTok นะคะ TikTok ก็จะชื่อเหมียวเมย์ค่ะแล้วก็ IG นะคะก็จะชื่อ Maymeaw ค่ะมันมีความสุขค่ะอาจารย์มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะเกิดมาครั้งหนึ่งเราก็สามารถที่จะเป็นไอดอลให้ใครได้หลายๆคนโดยเฉพาะกับลูกลูกเขาก็มองเราเป็นฮีโร่เลยนะ มองว่าเราเป็นเขาสามารถคุยกับเราได้ทุกเรื่องมีปัญหาอะไรเขาก็สามารถพูดคุยกับเราได้แล้วเราก็ทำงานดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่านี่เป็นไอดอลของหนู
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณ Maymeaw มากเลยนะครับโหรบกวนตลอดขอสัมภาษณ์กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยปฏิเสธเลยขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณช่องของอาจารย์อู่ด้วยนะคะที่มาสัมภาษณ์เมย์แล้วก็ให้เมย์ได้พูดถึงเรื่องราวความรู้สึกความเป็นตัวตนของตัวเองให้ทุกคนได้รับรู้นะคะแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับความสวยความแซ่บของคุณ Maymeaw ที่สำคัญเป็นไอดอลของลูกๆด้วยนะครับโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะครับดูแล้วก็ได้ทั้งสาระความบันเทิงความน่ารักความสดใสความเซ็กซี่อีกต่างหากวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย love love
Maymeaw, where'd you get that bod? Maymeaw is cool. Maymeaw is sassy.